เบื่อกับการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอของ Quest มาตั้งแต่ต้น เพราะว่ากว่าจะถ่ายรูปทีก็ต้องรอให้กระพริบกระพริบถึงจะติด หรือรวมไปถึงถ่ายวิดีโอก็ต้องติดฉากหน้าฉากหลังมาตลอด แต่ตั้งแต่ที่มีการปรับ UI ตัวใหม่มา ก็สามารถที่จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ดีขึ้น เราจะใช้ปุ่ม Home และก็ปุ่ม Trigger ของ controller ด้านขวา กดพร้อมๆกันค้างไว้ จะเป็นการอัดวิดีโอ แล้วก็กดพร้อมๆค้างไว้ จะเป็นการหยุดการถ่ายวิดีโอ หรือถ้าอยากจะเป็นการถ่ายภาพเราก็ทำแบบเดียวกัน คือกดปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Trigger เร็วๆ จะเป็นการถ่ายภาพนั่นเอง แต่ว่าจะต้องฝึกการกดตรงนี้พร้อมๆกันสักนิดนึง แรกๆก็อาจจะงงๆหน่อย แต่พอทำไปเรื่อยๆ ก็จะเริ่มคุ้นเคยขึ้นนั่นเอง เห็นไหมครับ ก็จะสามารถถ่ายทั้งวิดีโอถ่ายภาพได้สะดวกมากขึ้นแล้ว